เห็นไหมว่ามินจะแสกกลางเป็นประจำคือทรงผมแสกกลางนี่เป็นทรงผม signature หรือ basic ของมินเลย แต่ทำไมผมมินตรงกลางมันถึงแบบไม่บางหนึ่งนะมินหมั่นทำสปาผมใช้ hair tonic มินอะจะไม่ไปดึงอย่างเงี้ย จะไม่ใช้การจะไปกิ๊บหนีบหรืออะไรเงี้ยบ่อยๆ ถ้าจำเป็นแบบต้องทำจะไม่ทำให้ตึงมาก หรือจะเป็นระยะเวลาที่ไม่ได้นานมากก่อนอะผมมินแสกกลางเนี้ยมินจะรู้สึกได้ผมมินมันจะเริ่มบาง มันจะเริ่มบางเริ่มกว้างอย่างเงี้ยค่ะทุกคน วิธีของมินนะ ตอนนั้นเลย นี่เลย คือสลับผม เป๋ไปซ้ายบ้าง เป๋ไปขวาบ้างให้รากผมของเรามันจดจำว่า เฮ้ย ผมมึงแสกกลางอีกอย่างหนึ่งเวลาชีวิตประจำวันมินอะเมื่อก่อนอะมินชอบรวบอย่างนี้ใช่ไหมคะ เมื่อก่อนมินชอบรวบและหลังจากเนี้ยมินรู้สึกว่าพอมันรวบผมผมมันมินมีความแบบ มันมีความหักมันมีความดึงรั้งแล้วมันมีการกระชากเนี้ยแล้วผมเนี้ยมันเริ่มบาง เปลี่ยนจากวิธีแบบการรวบอย่างนั้นอะมาใช้กิ๊บประมาณเนี้ยอยู่บ้านใช่ไหมก็จับเนี้ย อย่างเงี้ย คือไม่ให้รากผมมันจดจำว่าฉันเป็นทรงผมแสกกลาง ทุกวันนี้ฉันแสกกลางอยู่อะไรเงี้ย ไม่อยากให้ผมมันจดจำหรือจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะคะ รวบไปทางด้านหลังประมาณนี้ คือไม่อยากให้รากผมมันจดจำเลยว่า ผมจะเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วคือสภาพผมแบบนี้เลย แต่ปัญหาของผมแบบอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าเราไม่สระผมบ่อยอะโอกาสเป็นสิวได้ก็หาพวกกิ๊บอย่างเงี้ยหนีบไว้นะ แล้วเวลาทานข้าวปกติมินจะรวบใช่ไหมหลังๆไม่รวบละมินก็ใช้กิ๊บอย่างเงี้ยปล่อย แล้วก็เวลาเดินปกติก็คือมินจะพยายามปล่อยปล่อยผม ทนเพื่อความสวย เพื่อผมที่สวย เพื่อผมสวยเพื่อทุกอย่างที่เราต้องการฉันต้องทนได้ทุกคนนะยังไงก็ลองไปปรับดูนะคะ